นกฝึกต่อครับนกฝึกต่อ
ที่
หนึ่งกุกเสียงกลางมีคารม ขันดี อายุมันได้แล้วเนาะนกตัวเนี้ย ปีจะเข้าสองปีแล้วมั้งลุงนก
โอ้ ตั้งแต่ไปหาแกมานกตัวนี้แกคัดไว้ปีสองปีแล้ว
นกฝึกต่อนะครับ
สองปี
สนใจ โทรเลยนะครับ
ดีบดีจะเป็นตัวแกฝึกต่อแล้วมั้งเมีย
อืม
เมียแกบ่รู้เรื่องเลย
อืม
ตัว ตัวต่อจริงๆนั่น
ต่อนกฝึกต่อ
ผ่านไปแล้ว
ลุงแกเอาขึ้นพะเนียดสองครั้งก็ว่าโอเคนะครับ อ่าแต่ขนหางยังไม่เต็มดี นะครับบ้านเดียวกับเจ้าโฮ่ คัดสรรมาครับนกคัดสรร มีอยู่สามตัวอันนี้นก นกต่อแกเอามาแกเอาไว้เล่นครับตอนนี้ มาแทนเจ้าโฮ่ อีกตัวนู่นโดนแมวตะปบครับอยู่นอกนู่นครับ โดนแมวตะปบ นี่ครับตัวนี้ครับคึกดีครับตัวนี้ ขันทั้งวันว่างั้น <laughs> อ่า เสียงกลางนะครับ มีหนุนอยู่นะครับมีหนุนมีขัด คารมไม่จัดนะครับแต่พอมีครับตัวนี้ เรียกครับ จะแก่เรียกนะครับ หลับตาเรียกครับนกกำลังจิบปีกครับ อืม ฝึกครับสดสด อันนี้รุ่นวัยทองแล้วครับเก๋าแล้ว <laughs> รุ่นเฝ้าบ้านครับรุ่นเฝ้าบ้านตัวนี้ โอเคครับท่านใดชอบ โทรมาเลยครับผม